เพราะฉะนั้นทนายเก่าทนายผู้หญิงคนนี้ก็เลยสิ้นสุดการทำคดีให้แอมตั้งแต่1 พฤษภาคมฮะ จึงอยากให้ทราบโดยทั่วกันว่าตอนนี้แจ้งไปยังครอบครัวของแอมแล้ว
ครับ
นะฮะซึ่งทางครอบครัวก็ไม่ได้ติดขัดอะไรซึ่งก็ยังไม่ทราบสาเหตุว่าทำไมอยู่ดีเขาเปลี่ยนทนาย
อืม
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 เรากลับมาที่แอมไซยาไนด์ ยังคงได้รับความสนใจจากสังคมอยู่นะฮะ
ค่ะ
นี่มันจะเดือนแล้วนะ
จริง
มันจะเดือนแล้วนะ
อืม
มีเรื่องให้ต้องตามกันต่อในรายวันเลยล่ะ
ค่ะ
วันนี้ทนายพัฒน์ธันนิชาเขายืนยันว่าตอนนี้ไม่ได้เป็นทนายความให้กับแอมแล้ว
อ้าวไม่เป็นแล้วเหรอ
เนื่องจากแอมเนี่ยมีการแต่งตั้งทนายคนใหม่แล้วหลังจากที่ถูกนำตัวเข้าไปควบคุมในเรือนจำก็เป็นทนายชินคุปไทยกรขนาดนี้อย่ามาเรียกว่าทนายแอมเพราะเธอไม่ได้ทำคดีให้แอมอีกแล้ว
อืม
แอมมีการเปลี่ยนทนายตอนแรกก็สอบถามแอมในขั้นตอนของพนักงานสอบสวนว่าจะเปลี่ยนทนายหรือเปล่า ถ้ายังรับได้กับการทำคดีของตนเนี่ยแอมบอกว่าไม่เปลี่ยนตอนแรกแอมบอกไม่เปลี่ยนแต่พอเข้าสู่เรือนจำปุ๊บเข้าไปสู่เรือนจำปุ๊บเมื่อถามแอมอีกครั้งแอมบอกว่าเปลี่ยน
ครับ อ้าว
เพราะฉะนั้นทนายเก่าทนายผู้หญิงคนนี้ก็เลยสิ้นสุดการทำคดีให้แอมตั้งแต่1
อืม
พฤษภาคมฮะ จึงอยากให้ทราบโดยทั่วกันว่าตอนนี้แจ้งไปยังครอบครัวของแอมแล้ว
ครับ
นะฮะซึ่งทางครอบครัวก็ไม่ได้ติดขัดอะไรซึ่งก็ยังไม่ทราบสาเหตุว่าทำไมอยู่ดีเขาเปลี่ยนทนาย
อืม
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 แอมเนี่ยอาจจะไม่พอใจในการทำงานตัวเองก็เป็นไปได้หลังจากนี้เรื่องคดีความของแอมขอให้สื่อมวลชนเนี่ยไปติดตามกับทนายคนใหม่ดังนั้นในส่วนคนที่รับหน้าที่วิพากษ์วิจารณ์การทำงานหน้าที่ของดิฉันเนี่ยเกิดจากความเสียหายหลังจากนี้เอาละก็ต้องเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายจะฟ้องกับทุกคนเลย
อ๋อจะไล่ฟ้องทุกคนเลย
อ๋อถ้าใครแบบว่าเขาอย่างนี้แต่เขาจะดูในคอมเมนต์ทีนี้ทนายความคนใหม่ของแอมนะคะชื่อว่าทนายชินคุปเนี่ยนะคะก็เปิดเผยกับทางเรื่องเด่นเย็นนี้นะคะบอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวอะไรกับแอมเลยเพียงแต่ลูกความของเขาเนี่ยอยู่ในเรือนจำเดียวกับแอมนะคะวันที่แอมเนี่ยแต่งตั้งตัวเองเป็นทนายยอมรับว่าตกใจที่ต้องดูแลคดีนี้ตอนนี้ก็เหมือนกับจิตอาสาทางด้านกฎหมายเนี่ยแหละแต่ก็ยังไม่ได้เข้าไปพบนะคะซึ่งการเซ็นแต่งตั้งเนี่ยก็เป็นไปตามกฎของเรือนจำนะคะว่าต้องเซ็นแต่งตั้งทนายเพื่อที่จะได้เข้าไปพบกับผู้ต้องขังได้นะคะหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวจะพบกับแอมในวันจันทร์ที่จะถึงนี้คือ15พฤษภาคมค่ะ
โอ้ อ๋อ ครับผม
ปรากฏก้อยที่ไปปล่อยปลา
อืม
อยู่ดีๆอ่ะมีคนส่งทรัพย์สินมาให้
อา
อืม
แต่ส่งมาทางพัสดุ
ครับ
ส่งมาเป็นพัสดุเมื่อวานเนี้ยตำรวจก็สามารถตามเจอ คนที่ส่งทรัพย์สินของก้อยที่หายไปแล้วก็มีพัสดุเนี่ยส่งมาให้เพื่อนสนิทของแอมตำรวจรู้แล้วฮะว่าใครคือคนส่งมา
อืม
สรุปคนที่ส่งมาคือน้องสะใภ้ของแอม
อื
อ๋อไม่ใช่ใครที่ไหนเลย
ม
เมื่อวานเนี่ยตำรวจคุมตัวน้องสะใภ้ของแอมแล้วก็น้องชายของแอมเนี่ยมาให้ปากคำเพิ่มเติมตำรวจได้มีการเปิดเผยเส้นทางของพัสดุกล่องนี้ เริ่มจากที่แอมเนี่ยไปส่งจากสุโขทัย
โอ้โฮ
ส่งจากสุโขทัยกลับมาที่บ้านจังหวัดนครปฐม
ครับ
จากนั้นก็นำพัสดุเนี้ยส่งต่อไปที่ราชบุรี
โอ้มันหลายต่อจัง
แล้วก็นำไปให้น้องสะใภ้ที่ท่ามะกากาญจนบุรี
โอ้
อืม
ทิ้งเงินไว้ให้200 ให้ส่งไปหาเพื่อนที่จังหวัดเพชรบุรีอีกน้องสะใภ้ก็เล่าว่าจำวันที่ส่งพัสดุไม่ได้จริงๆแต่วันนั้นน่ะน่าจะเป็นวันที่แอมน่ะมาเอารถยืมไปใช้
ครับ ครับ
ตอนนั้นน่ะหนูอยู่บ้านพ่อบ้านแม่ของพี่แอมเขาบอกให้เอาพัสดุไปส่งให้พี่หน่อยเป็นเอกสารไม่มีอะไรหรอกเขาไม่ได้เอาบัตรประชาชนมา
อืม
ตอนนั้นน่ะมันก็มีเรื่องของก้อยเสียชีวิตแล้วไง
อืม
แต่หนูก็ไม่กล้าถามอะไรเ
ครับ
อืม
ขาว่าอย่างนั้น
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.